ขณะเดียวกันครับวันนี้อัยการศาลทหารก็สั่งฟ้องนายจตุรนต์ฉายแสงต่อศาลทหารกรุงเทพใน3ข้อหาครับขณะที่นายจตุรนต์เองก็อ้างว่าตนเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ นายจตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางมายังศาลทหารกรุงเทพกรมพระธรรมนูญตามที่อัยการศาลทหารนัดฟังคำสั่งในคดีที่พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการศาลทหารพิจารณาสั่งฟ้องนายจตุรนต์ใน3ข้อหาได้แก่ฝ่าฝืนคำสั่งประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 ว่าด้วยความผิดต่อความมั่นคงของรัฐและความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 โดยที่อัยการศาลทหารกรุงเทพมีคำสั่งฟ้องนายจตุรนต์ใน3ข้อหามีโทษจำคุกรวม 14 ปีก่อนที่ทีมทนายความจะใช้หลักทรัพย์ยื่นประกันตัวชั่วคราวในวงเงิน 400,000 บาทซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวโดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศและห้ามชุมนุมทางการเมืองหรือก่อให้เกิดความปั่นป่วน ขณะที่นายจตุรนต์บอกนะครับว่ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะเห็นว่าการที่ไปแถลงข่าวที่สมาคมนักข่าวต่างประเทศเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างสันติแต่กลับถูกนำมาเป็นคำสั่งฟ้องจึงเตรียมปรึกษาทีมทนายความต่อสู้ให้ถึงที่สุดในวันเดียวกันนี้อัยการศาลทหารยังมีคำสั่งฟ้องนายวรเจตน์ภาคีรัตน์อาจารย์ประจำภาควิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และนักวิชาการกลุ่มนิติราษฎร์ในความผิดฐานไม่เดินทางเข้ารายงานตัวตามคำสั่งคสช.ฉบับที่ 5 และฉบับที่ 57 ก่อนที่ศาลทหารจะอนุญาตให้ประกันตัวนายวรเจตน์ในวงเงิน 20,000 บาท โดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศและชุมนุมทางการเมืองอันเป็นการปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน ขณะที่ทนายความเปิดเผยว่ารู้สึกไม่พอใจในคำสั่งของอัยการศาลทหารครับเนื่องจากในชั้นสอบสวนได้แจ้งข้อหาขัดคำสั่งคสช.ฉบับที่ 57 แต่เมื่อส่งสำนวนฟ้องกลับมีการเพิ่มข้อหาในฉบับที่ 5 มีผลทำให้นับโทษเป็น 2 เท่าจึงสงสัยว่าอาจมีความไม่เป็นธรรมในการสั่งฟ้องครับ